สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนบ่ายช่วงค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้สามโมงครึ่งแล้ว อันทีมมาถอนถั่วดินยังบ่แล้วอยู่ จักได้จักกระสอบแล้วมาถอนแต่เช้า ถั่วดินสามไร่ มันบ่งามคือของลุงเลินเด้นี่ แต่ในสวนนี่มีของลุงเลินผู้เดียวที่งามถั่วดิน แล้วได้ไร่ละห้ากระสอบสองไร่ได้สิบกระสอบ อันนี้ก็มีแต่หญ้า เพิ่นปลูกห่างแน่ ห่างกระถอนแล้วไร่หนึ่ง ยังพากันนั่นปิดอยู่ดีแต่มีห่มใหม่อยู่เนี่ย ต้นกุงเนาะ พอได้ลบแดด ได้จักกระสอบแล้วเหรอ
มันก็ได้สองกระสอบพี่น้อง
นึกว่าแล้วได้อันแล้วสามไร่แล้วยังบ่แล้วอยู่
แล้วให้เดียวสบายดีพี่น้อง
เอาเจ้าของมาเองติ เจ้าของหังก็มา
เจ้าของนะพาแม่ใหญ่ไปหาหมอ พาไปหาหมออยู่สวรรค์
มื้อเช้านี่เพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นให้เขาเจ้ามาถอน
บ่ได้มา
อืม
ให้เพื่อนนั่น มาถอนถ่าให้หมูมาถอนถ่า
ได้ยักกระสอบแหละ
ได้สองให้ลุ่มนะ
สองกระสอบให้หนึ่งได้สองกระสอบ
ได้สองกระสอบกากระต่าย
ให้นี่สิบ่ได้สามกระสอบบ่
โอ้ยให้นี่บดกบันไดได้
มันบ่เป็นใน
เอาแห้งบ่ดกบ่
บดก
มันเน่า
มันเน่าลาย
นั่นแล้วเอาน้ำเข้าหลายหลาย
แม่นบ่เอ้ย
เอามันบ่ได้มักน้ำบ่เห็นบ่จะปลูกในเดินนั่น หินแห่
เออมันเน่านะล้างต้นก็บ่ได้ชับนะ บ่ได้ชับ
มันคันมันชุ่มเปียกอะไรมันเน่าเลยนี่ มันบ่ได้มักน้ำ
อืม
แค่ทุดี
มันซื่นดินซื่นแล้วลูก
กินมะม่วงสุกไหม
อื
มะม่วงสุก
ม
ม่วงกระสอสุกแล้ว
จะแซ่บแต่บัดนี้
ขายได้จักโลละดิเหรอ
ยังบ่ทันได้พอกีบแล้วพี่น้องเด้อมาเด้อมาซอยมาอุดหนุนเด้อ
กิโลละจักบาท
กิโลละสี่สิบจ้าหมากใหญ่ๆตึงๆเด้อจ้าเด้
โลละสี่สิบ
อ มาซอยเด้อ
ใครอยากซื้อก็ซื้อใครอยากจองก็สั่งจองเข้ามาพี่น้องจ๋า
แม่นแม่นแม่น
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายปีนี้เด้อ
หมดสวนแล้วบ่มีขายอีกแล้ว
บ่มีเด้อจ้าเด้อมาซอยมาอุดหนุนเด้อ
อืม พอของอันยายมาก็ขุดเบิดแล้ว
แม่นบ่ทันได้เงิน เอฟ ซี พอบาทเด้อปีนี้เด้อ
ของเพิ่นนะฮะก็ขุดน้ำหลังเพิ่นเจ้าของเพิ่นฮะก็มาอืม
แม่น
นี่
เจ้าของก็มา หน่วยใหญ่ๆพี่น้องในเต็มๆเด้อจ้าเด้อโลละสี่สิบจ้า
โลละสี่สิบบาทนะจ๊ะ
อันนี้แก่จนว่าเหลืองมึงเนี่ยค่ะจนหาวเลย
แก่แก่แห้งกับแก่
คันตัวเหลืองๆนะแก่จัด
แก่เนี่ยปัวๆเลยเต็มปากเลยเลยนี่
อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่ท่านผู้ชม
พันใหญ่
ห้างก็ได้สองกระสอบ
นี่สอง
ให้นั่นเนาะห้างก็ ถอนให้นั่น ให้นี่ยังไม่ทันถอนกับให้บน ถอนกับบริยากดึงขึ้นโหลดดินมันซุ่มอยู่
สวนเดียว แม่บริโกนเลยได้ดึงเอาเลยได้นี่
ฝนตกเมื่อคืน
แต่ช่วงเขาละซาวคนยังว่าอันใส่เสียม
เออของยายมาดินแห้งส่งนั้น
พอฝนตกมาใช่เลยคุณดิ
คันสิปล่อยน้ำเขาผัดยำมันเน่าบัดที่นี่
มันออกเงาะ
ขุดบ่ทัน
เงาะแล้ว
อืม
เลยบ่ได้ปล่อย
บ่ทันกับผู้เดียวเพิ่น
อันถอนน่ะบ่ได้ยากพี่น้องดึงขึ้นดึงขึ้น
มันยากว่าปิดเลย
ไม่ยากตอนอันปิดนี่แหละนี่ปิดเม็ด
มันได้เลือกหมากเน่าหมากบ่เน่าอันนี้จ้ะ
อืม ต้องได้เลือกออก
แม่น
หน่วยอ่อนแน่หน่วยเน่าแน่สิ
เลือกออกคัดเลือกออก ถ้าบ่เลือกกับพี่น้องไปกินก็ได้แต่ว่า
คิดบ่ว่า คิดว่าเพิ่นสิบ่มาขุดเออ
อืม
ว่าสิลักขุดอยู่
ขุดโลดหอกคล้องว่าโอ้ยลงไปนี่เป็นกระตือนะแม่ว่ะอืม
พี่บ้าเนาะ ไม่เป็นบ้า
ของใหญ่มากก็ขุดจักแม่นจักมือกว่าสิแล้ว
มันแม่นมันง่ายเนาะ
สองไห้
ง่ายได้เวลาอันดึงนะ
เพิ่งเอามาล่าได้ไล่ๆบริษัทให้ทางเพิ่นนะ
นี่
อันตัวให้ให้น้อยตัว
ให้น้อยๆอันเครื่องให้พอได้หลายได้ได้สามสอบให้น้อยๆนะนี่ให้น้อยๆสด
เห็นโพนแล้วได้
นี่น้อยเนี่ยได้
น้อยๆนี่
ไอ้แล้วอันตัวละผูกบ่ได้
เออ ให้เดียวได้สามสอบ
แล้วมันไปออกงอกยังกระดอกเรียนะหันนะ
เอามันมันหนาได้เราไม่ได้ปลูกเป็นร่องแบบนี้แล้วปลูกเน็บเน็บเน็บเป็นรถนะเด้
ไปโลดได้แล้วบ่เฮ็ดร่องเราอันเราไทยเราขาดแล้วเน็บไปโลดให้เด้
มันที่ อืม
เน็บคือคอยสนเบื้องนั่นนะปะจัก
แม่น
ทางเบื้องให้
มันที่ มันเลยได้หลาย
เขาก็ยังว่า
ของเจ้านี่มันห่างโพดให้เป็นร่องแล้วมันได้แค่
แม่น
ห้าหกคู่เอง
อ๋อมันที่
ของยายรุ่นน่ะได้สี่กระสอบบ่
ว้า
ครับ
ห่างๆนะ
ห่างๆห่างๆ
มันบ่ออก
สาม มันสี่สาม
อืมอันนี้ถั่วดินน้อยนี่ทีนี่ นี่ถั่วดินน้อยนี่นะ
แต่ว่าต้นมันนี่งัวกินได้ท่านผู้ชม เอาให้วัวกิน นี่
แม่บุญแล้วก็ไม่อยากจะกระสอบไปให้งัวแล้วมันคืองัวไปด้วย จะใส่กันแดง
งัวก็บ่มีหญ้ากินเนาะเดี๋ยวถอนถั่วดินเบิดก็สิปล่อยงัวเข้า
โอ้ยแล้วนะ มันมามาจีน
มันสิได้แปลน
ยังบ่ทันเอาลวดออก ดึกหัวเดินกลางมาออกลงมาพี่ ลงมาพี่ตาลงมา เงินมันลวงไปพุ่นเลยแล้วกัน มันบ่ทันได้
ก็งามสมีได้บักทุรินนี่ แต่ว่ากระบถือปลูกใส่ขี้หินแห่แท้บักทุรินนี่
มันแห่ก็ดูกลัว
หินแห่โดกกัวแล้วก็ในเต็มกัว
อันนั้นเนาะ
อืม
คือแต่สิบ่ได้เต็มเนาะ
หนู
ทางนั้นโลก
มันบ่มักน้ำ หน่อยนั่น
ถั่วดินบ่ค่อยมักน้ำ
มันเป็นหูของคน
ถ้าเป็นหูเราบ่ติดก็ได้
มันบ่เคยยินเลย
ปลูกมันนะไข่กัว
มันคือบ่ปลูก เกิดมาปลูกสายว่ามันตัวดิ
บ่แล้วเห็นบอกกี้ปลูกมันนั่นแก้วนะ
ปลูกมันน่ะมันบ่ได้รดน้ำอีก
อืมบ่ได้หดน้ำบอกกี้มาขุดก็ยังมีหัว
เออ ค่อยๆได้ ได้ผู้ใดเกือบ สองพัน ผู้ใดมันพุ่นน่ะ
น่ะมันบ่ได้หดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้อิหยัง
โอ้ บ่ได้อีหยังน้ำก็บ่ได้รด
เออน่ะ
<coughs> ปลูกมันแก้วเนาะหรือว่ามันเทศ อ่าบ่มีปลูกอยู่
อืมต้นมัน
หกคู่เจ็ดคู่นี่ล่ะ
ต้นมันมัน ดินแหน่มันบ่ได้ยังมี
แต่ว่าเฮาอันปลูกแล้วรดน้ำแต่แรกนั่นแหละ รดจักอาทิตย์หนึ่งมันติดแล้วก็ปล่อยเลย
ไปดูหนักปาดหัวดิเนาะนะ
รอแต่ขุด สองเดือนกว่าขุดแล้ว
เน่าแล้วเนาะ
อืม หยัดบุกด้วยเนาะ
เอ้า พอเมื่อบางเที่ยงพญาโบกินซองมา
แซ่บเลย
ยายเป็นจังได
ยายยังปลาว่าอยู่หมออยู่เฮือนแม่แตะผู้
อืม
อยู่ข้างนั้น
หลายแนวจากโลกยังแน่หลายอย่างก็เลยมาปะ
โรครุมเร้า
มาปะไว้
ผู้เฒ่าจังซี่แหละคันเป็นโรคหนึ่งแล้วก็สองสามโรคตามมา
อืมเบาหวานพวกเนาะ
ประมาณถึงสองร้อยปลาย
เบาหวาน แล้วก็เป็นเบาหวาน
อืมเป็นช่วงพร้อมความดันพร้อม
เป็นน้าสาวพี่น้องอันน้องสะใภ้ของคุณยายพ่อพ่อเพิ่นเนี่ย เป็นน้องชายของคุณยายบ่มี
หัวใจ
มี
เนาะ
ลูกหัวใจ
อืมหัวใจหัวใจผิว
โมเมนต์นั่นเขาเปิดเพลงมื้อวานมื้อซืนบ่จ๊ะ
เออเขาเปิดเพลงไลน์แล้วมึง
เป็นทั้งโรคหัวใจเป็นทั้งเบาหวาน
เปิดเพลงแล้วก็เมื่อยเขาบ่บักลูก
แม่น
พาไปหาหมอ
ป้าว่าอยู่น้ำบ้านแม่หมอผม
ไปเฝ้าบ่ให้มัน
อืม
ขัดมันไล่มือเนาะ
มาให้เพิ่นอธิษฐานให้อยู่หัน แต่ว่าได้แห้งแล้วก็เลยป้าอยู่หัน
อืม เดี๋ยวไปมานะ
ทางละถอน
ให้ร้านเช้าเพิ่นเผา
เจ้าหน่อยก็ด้านเช้าก็จะมาอีก
มาดอกสนุนนะ สองช้าแม่ลูกเพิ่นพากันไปวัด หาโชค
ร้านเพิ่นก็มาบ่
ไป
ลูกอีจุก
บอกเลยมันอยู่คนละบ้านเลยสิมา
หายไปใช่แล้วผู้หนึงก็มาเช้าเห็นสามคน
หายอีกแล้วคนงานนะ
จาก คนงานหาย
โอ้โห
ผู้เจ้ามาคนงานหาย โอ้ยเน่าเฮ้ยบอลเลยคือให้นี่เน่าลายเฮ้ย
เน่าแต่ว่าใส่ของบโลกจะเถื่อ
อยู่บ่มีโรคขาเนาะ
บโลกขาแล้วบ่ได้สั่งบ่ได้บอกเคยโทรไปถามก็คือบ่ได้ติดต่อก็บ่ได้พี่หักว่า
เอา
โทรก็บ่ได้แต่หา
เนาะ เออแล้วใช้เบอร์นะค่ะ
เบิ่งหาตายบ่
เออเพชรนะเฮ้ยเอาใหม่
เพชรตัวเก่าได้แล้ว
เก้าใช้ โอ้ยเนี่ยมันเน่านะ
โอ้ ของตัวเองหั้นแล้วไปอันไปตั้งไม่เลยเลย
เปลี่ยนเลยเลยนะเพชร อือบ่ได้เปลี่ยนเฟซอันเก่านี่แหละเฒ่าง่ายเข้ามาอยู่มันคือบ่มีเจ้าหันหัน
ไปถึงจากน้ำเพอ
หันเบิ่งลูกคุณนายเอา
บ่แม่นเขาเห็นบ่
มันบ่มีมันหาอันราคามันหาบ่เห็น
เอากิน
พี่เอ้ยมื้อเช้านี่ไพ่บ่ได้สดได้บ่เคยมาบางแรงนี่เพิ่นมากองโคตรใช่แบบไพ่สด
ก็ดีนะเจ้าคือว่าบ่เห็นฉันบ่เห็นหามันยัง
ใช่ค่ะ
นี่นะไอ้เกี่ยวหมู่โทรหาโตเลย
มาเบิ่งสานะบ่ได้ห้าบ่
มันจะหามันยังมันมีอยู่นี่นะ
ทุ่งนาก็แห้งแล้งฝนบ่ตก
โทรกับติดค่ะ
หญ้ามันตายเนาะ
เอาเข้าไม้ในวอนยกโป้ไม้แน่
เปิดเพจเย็นเปิดเน็ตเย็น
ช่างตัวยายห่าเดี๋ยวแก้ไม้แล้วเขาให้ก็บอกไปเอาจะเกลือเขาหลักอุ้ย
แม่นบ่
โอ้ย
ถามก็บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเขาจะอยู่ในที่ใด
ก็ยังว่าช่างป้าไว้ก่อนเอาเงินให้ค่าไฟแล้วก็เมื่อป้าเอ้ยไม่แล้วก็
ให้นี่แล้วเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือสองไร่เบิ่งในพี่น้องไร่เดียวเนี่ย ปลูกห่างๆได้สองกระสอบ
ไม่แล้วก็กองไว้
มื้อเช้าน่ะเอาเมื่อกระสอบหนึ่ง
เออเอาแน่พออีเมยเอาไม่เอาไม่เมื่อไร
อันนี้ได้อีกกระสอบหนึ่ง
พ่อพออีเมยมันใช้ไม่เนาะเอา
อันที่เหลือนั่นคือหญ้าเด้
แล้วไม่ไปใช้สนา
ถอนเบิดแล้ว
มาพอแห้งนะ
อืม
แล้วก็เมื่อบ้าน
อืม
อาทิได้ล่างที่ล้อก็คือไปแล้วที่ลงแก่ลงมา
ถั่ว
โยมเงินลูกแล้วก็ตั้งคืนเอาพื้นพื้นก็แล้วตัวกันในเดินว่า
เนาะ ก็สิได้หลายกระสอบอยู่ ให้ได้สองให้นี่ก็อาจจะได้สามสอบ ประมาณหกเจ็ดสอบเนาะ
น่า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 ให้ลูกนะวอนเบิ่งในในกันนะ
ปลูกหลายขายยาก
บีบมันก็นี่นะถ้ามันแก่กินแล้วนี่นะวอนเห็น
เดี๋ยวอยู่มันทำบ่งามขึ้นสนิทเนาะ
บ่งามจังไหนบีบจนบ่ออกจนไหนจนว่านะแก่มาหาแก่นายงามหางามก็สิว่านายฉันบ่งามเอาเลยเล่าคนละบาทนะให้ เอฟ ซี มึงรู้นายมันนะ
เอา
บ่งาม
เขาเจ้าอยากให้เขาให้เขาพิสูจน์เจ้าก็ไปต้มให้เขาชิมเบิ่ง
โอ้ยจะต้มอยู่ใช่
เออ สิมาแกะเทื่อละเม็ดสองเม็ดอยู่นี่คันต้มมายังว่าซิมไปเรื่อยๆสิได้ฮู้ว่าตัวใดแก่ตัวใดอ่อน
คือข่อยเอาเมื่อต้มไลฟ์มันก็จังหวัดจะแม่นว่า
เอา
โยกแตะตุ๊บแตะตุ๊บแตะเราเลย
เอาเนาะมันจิว่ามาเจอกิน
กินกันเลยแก่จัด
ยังมันอยากตูด ก็จะ
ก็
ก็แม่น
ห่วงน่ะ เดี๋ยวนี้อัน
บอกของยายมานั่นแบบอันนั้นแล้วของเราถั่วดินน้อยแต่ว่ามัน
มันคนละพันบ่
แก่ดีเด้
แก่ดีเด้
เอองาม
งามไหลเต็มคักยังนี่น่ะนะ
หน่อย
แกมึงเนี่ย
นั่นแล้วน้อยแบบคือห้องทอดแล้วของเรานะ
ช่องขอนี่นะ
เออน้อยๆนี่มันก็ดินน้อยๆยาวๆมันบ่มีบ่ถั่วดินแดงอันหมายยาวๆสามสี่
มันมีหลายพันธุ์เด้ถั่วดินเนี่ย
พันยาวๆน่ะ
นี่ ที่ลงยาวอยู่
มันมีอันพันธุ์ใหญ่
ใช่
หัวอยู่บนขึ้นเขาคนเขาก็เลือกเลยเนาะ
พันธุ์น้อยก็สิมีอัน
ใช้ก็เดี๋ยวเขามี
ในแดงเม็ดแดงเม็ดชมพูเม็ดขาว
ไปว่าตัวดินแดงงามลายกระโดด
คือบ่ไปเอาซะ
อืมราคาก็ถือกลัวหมู่อีกเพราะ
แม่นบ่
เออ
งามเลยแซ่บแล้วถั่วดินด้วยนะ
เออ
มันแซ่บกว่ากันได
นี่น้อยนี่นี่นี่
รุ่นน่ะมันแซ่บแซ่บกว่าถั่วดินใหญ่มันต้มมันก็ผุมันบ่เป็นน้ำ
นี่น้อยเลย
เพื่อนมาจากเขาเลือกเอาอีกมันจังน้อยเขาได้สอบเขาปุ่นกันเพื่อที่ได้ได้แหละอืมเขาสิปนก็คือคนบ่ปลูกไปเนาะ
บ่แล้วไปนะเขาเลือกเอาให้หน้าโลดได้ เขาคัดพันธุ์ให้
แล้วบอกข่อย แล้วบอกข่อยขึ้นไปเลือกแนว ห้องว่าแล้วว่าบ่ทันพ่อ
ปลูกลายได้บ่เป็นเดือนหกนี่นะ
มันก็เลย มันก็เลยหาโล
ฝนตกนี่ฉันก็สิ
อันมันจะมาหาโลสนิทเนี่ย
ฝนตกนี่ก็สิลงแล้วฉันนะ
ใช่ใช่อยู่บ้องนอนมากินคือเก่านะ
เออโนนบางหินตัวนี้เด้ตัวช่องว่างนี่
ตัวตัวพี่ดิ
ตัวต่อของเขาประจันนี่นะ
ตัวพี่เพิ่นเอาไปที่ลงตัวนี้
ตัวติดป้ายขายนะมึงปลูกมันนะ
อ๋อหม้องปลูกมันเก่านะ
เออ
งานเพิ่นนะ
แม่มันตายเบิดละจ้ะเสียบายใจ
มันตายไปแล้วบ่แม่นะ
อืมตายเบิดละจ้ะ
โอ้ยมันกินนะ
เจ้าเอาหยังเบื่อ
โอ้ยสี่สิบแปดอ่าสี่สิบแปด
หมาครบ
ข้อยอยากรู้ว่าเจ้าเอาหยังเบื่อข้อยสิได้เบื่อคือกัน
หมาหมาหมามาเขาเช่าดวงจันทร์จัดการเรียบร้อย
เบิดเบิดคือตัวน่ะ
เออเจ้าของกับแบะเจ้าของม้าเขาซื้อแบะมาเอาแม่มากิน
ขอมันชวนกันแค่สองโตมาขอชวน
อืม เขาก็เลือใจกินของเขาเด้เขาก็เลยทามซื้อไปเลยเบิดคอโอ้สบายใจฉันก็สิปลูกย่องปลูกงี้ไปนะใช่กะ
หมดแล้วพี่น้องบ่มีหยังปลูกแล้วก็บ่มีหยังเหลือเนาะบ่ได้ปลูกหยังเพิ่มเติม
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยเด้อรับสุดท้ายเด้อเด้อเก็บน้ำลังหมูนี่บริขายนี่
ตอนนี้น้ำก็บ่ได้ใช้มีแต่ปล่อยลงสระจนสิล้นสระแล้ว
เดี๋ยวก็เต็มข้าวเดียว
อืม
บ่ได้มีเครื่องปลูกเด้
อันนี้
กำลังคิดอยู่ว่าสิปลูกหยังต่อไปเนาะ
มาทั้งหมู่ปลาให้หนึ่งสี่หาสอบพระเจ้าไปให้ละสอบก็จะได้บ่
จะเอาไปแล้วให้สอบ
นั่นแหละพี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
จำได้เนาะให้ได้เนาะ
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาพี่น้องจ๋า
แม่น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 สั่งมาเด้อจ้าเด้อสบายด
เออ สั่งเป็นกระสอบก็ได้
ี
รอบสุดท้ายแล้วถั่วดินยายทอนไปแล้วพี่น้อง
เห็ดนี่
ถ้าอยากได้ลายนะบ่ต้องให้ปลูกปลูกบดีให้
สบายด
แม่นจ้าพี่นะอันนี้จ้า
เพราะอันนะอันอันปลูกให้น้อยๆปลูกส่วนเดียวนะในสามสอบ
อืม เขาก็จะไปเอา